ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมณอีกหนึ่งศาสนสถานในเขตบางนา ที่นี่คือวัดบางนาใน พระอารามหลวงที่สร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันมีพระศรีศาสนวงศ์หรือพระมหาสนองอนุพัทโท เปรียญธรรมเก้าประโยค เจ้าอาวาสวัดบางนาในพระอารามหลวง สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดนี้มีอยู่หลายอย่าง แต่ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คงจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศต่างๆ ที่นับถือพระพุทธศาสนาสิบประเทศ พระบรมสารีริกธาตุหรือเรียกโดยย่อว่าพระบรมธาตุ คือกระดูกส่วนต่างๆของร่างกายขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ศาสดาแห่งพระพุทธศาสนา ซึ่งพระองค์ได้อธิษฐานไว้ก่อนปรินิพพาน ให้คงเหลือไว้หลังจากการถวายพระเพลิงเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน อานิสงส์ผลบุญที่ได้จากการกราบไหว้บูชาและสร้างกุศลกับพระธาตุนั้นเชื่อว่า หากปฏิบัติบูชาด้วยจิตใจศรัทธาบริสุทธิ์และหมั่นกราบไหว้บูชาตามกำลังความสามารถ อานุภาพและความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุจะดลบันดาลให้เกิดสิริมงคลแก่ชีวิตสืบไป นอกจากนั้นที่นี่ยังมีศาลาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในวโรกาสครบรอบ สี่ร้อย ปีแห่งการเสด็จสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นวีรกษัตริย์นักรบที่มีพระปรีชาสามารถยิ่ง ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่กอบกู้เอกราชให้ชาติไทย โดยเฉพาะวีรกรรมที่ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชแห่งพม่า ซึ่งเป็นที่เลื่องลือมาจนถึงปัจจุบัน ใกล้ๆศาลาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะเห็นพิธีกรรมนอนโลงศพ ซึ่งเชื่อว่าเป็นการต่อชะตา เป็นการสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ การทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ศาสนิกชนมักจะมาปฏิบัติกันที่วัดบางนาใน การไถ่ชีวิตโคกระบือ ก็คือการเอาเงินไปซื้อชีวิตโคกระบือที่กำลังจะถูกส่งไปฆ่ายังโรงฆ่าสัตว์เพื่อช่วยชีวิต ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวและความน่าสนใจของวัดบางนาใน พระอารามหลวง อีกหนึ่งสำคัญในกรุงเทพมหานคร